ครับอยากจะเรียนให้ทราบนิดหนึ่งนะครับเรื่องโทรศัพท์เนี่ย เราเนี่ยผิดสังเกตตั้งแต่มีคนบางกลุ่มเนี่ยรู้ล่วงหน้าว่าเครื่องนี้ไม่จริง เดี๋ยวสื่อมวลชนลองไปตามดูนะครับว่าใครพูดบ้างกี่ครั้ง แต่เราก็ได้สังเกตเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ เรารู้ว่าจะเป็นจริงหรือไม่จริงต้องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเขาตรวจสอบเราไม่เคยยืนยันนะครับว่าเป็นเครื่องจริงหรือไม่ นะครับเรารอการตรวจสอบ เมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยมันมีอยู่2เรื่องสำคัญโทรศัพท์จริงหรือไม่2ข้อมูลจริงหรือไม่ ย้ำว่าตอนมาครั้งแรกของเครื่องโทรศัพท์ครั้งนี้ตามข่าวที่ปรากฏนะครับ ไม่มีรูปและมีข้อมูลอะไรเลยเหมือนเครื่องเปล่าๆแต่ว่าเหมือนโคลนนิ่งมาจาก โทรศัพท์คุณแตงโมนะครับยังไม่มีใครรู้ว่ามันถูกสลับเครื่องตอนไหน แต่รู้ว่ามีจุดเปลี่ยนหลายจุดตั้งแต่คืนเกิดเหตุนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ในที่สุดจะต้องสืบได้ครับเพราะในที่สุดเขาลืมไปหนึ่งข้อ ว่าพอได้โคลนนิ่งโทรศัพท์แม้จะลบข้อมูลแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เขาคาดไม่ถึงก็คือการกู้ Gmail ของคุณแตงโมและเข้าไปใน iCloud กู้ข้อมูลสำเร็จทำให้ภาพที่หายไปเนี่ยกลับคืนมาได้ ดังนั้นเมื่อคืนเราก็ตรวจสอบบางเรื่องเพื่อจะดูว่าข้อมูลจริง หรือไม่นะครับเราตรวจสอบบางเรื่องโดยเฉพาะ SMS การแจ้งข่าวของโทรศัพท์ที่กู้มาได้จากเดิมหายไปเนี่ยนะครับว่าตรงกับสภาพข้อเท็จจริงไหมพบว่าข้อมูลถูกต้อง แต่ว่าโทรศัพท์เนี่ยถูกสลับ เข้าใจว่าน่าจะมีปัญหาตั้งแต่ตอนต้นว่ามีคนพยายามสลับโทรศัพท์ต้นฉบับไปเช็คอีมี่แล้ว อาจจะไม่ตรงกับข้อเท็จจริงกับเครื่องจริงซึ่งน่าจะมีการวางแผน2ชั้นไปย้อนกลับได้เลยครับว่าใครพูดบ้างและเราก็พบว่ามีคนพูดอยู่2คน ที่พูดประจำเลยว่าโทรศัพท์ไม่ใช่เครื่องจริงและรู้ล่วงหน้า นะครับหนึ่งในนั้นสื่อลองไปตามดูคนที่1คนที่2เนี่ยก็รู้ล่วงหน้าเหมือนกันพยายามเตือนตั้งแต่หมอธวัชชัยว่าจะเป็นเครื่องจริงหรือไม่ เหมือนกับรู้ล่วงหน้านะครับอันนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่า DSI จะเปิดทั้งหมดว่ามันเป็นขบวนการทำในขั้นตอนไหนครับ
จนถึงตอนนี้มีข้อมูลหรือว่าหลักฐานใหม่ที่จะสามารถรื้อคดี
พรุ่งนี้ผมจะให้อาจารย์ปานเทพเปิดหลักฐานสำคัญที่เชื่อว่าเป็นฆาตกรรมนะ ให้ดูแล้วกันในรายการนิวฮาวแล้วกัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวติดตามอาจารย์ปานเทพเพราะผมให้ภาพไปแล้วผมให้หลักฐานไปแล้วนะครับเพราะว่าการเผยแพร่เนี่ยผมจะให้อาจารย์ปานเทพเป็นผู้เผยแพร่ให้สื่อมวลชนนะครับแล้วผมคิดว่าพรุ่งนี้ควรจะเปิดนะอาจารย์
ได้ครับพรุ่งนี้ผมเปิดนะครับ
พรุ่งนี้จะให้เปิดนะครับว่าเป็นการถูกฆาตกรรมยังไงนะครับและโหดเหี้ยมขนาดไหนนะครับนะ
ครับ
อาจารย์ครับผมมี
เดี๋ยวทราบพรุ่งนี้ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทราบครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทราบครับ
ผมมี